ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องสู้ขู่สู้คนนะครับ เอามานี่มาหาปูไล่กันนะครับมาหาปูไล่ ได้เอารถจอดไว้โฮมนี่นะพี่น้อง FC ก็ได้จะย่างข้ามถนนไปนะครับ ไปหาปูไล่กันนะครับพี่น้อง FC กันนะครับ เอามื่อนี้งวดที่แล้ว โค้งสุดท้ายแอดบ่ได้มาตามกันนะครับ พี่น้อง มื่อนี้จะมาตามปูไล่กัน เอออยู่พอดีเลยปู <laughs> อยู่พอดีเลย
ตาก็ได้
มองไกลว่าเห็นมันบ่
มั่ว
มันมั่วเลย
เบิ่งเงินกับบ่นั่นเด้ไปเบิ่งหมอลำเลยสิหาก่อนนี้มานอนมันตามั่ว
โอ้เบิ่งเมื่อคืนนี่
เออ
เบิ่งอยู่บ้านนี่บ่
นั่นละอยู่หั่นน่ะเดินนั่นล่ะ
โอ้เดิน
เอา ลูกสาวฝากมาให้200ว่าโอ้
ครับผม
บ่มีติว่าเฮ็ดจังได
อืม
ปล่อยคักอยู่เด้ว่างั้นน่ะ
โอ้ยบางนึงบ่ได้มาว่าโค้งสุดท้าย
ขึ้นสวรรค์กับลูกสาวอ่ะ
ฮะ
ขึ้นสวรรค์กับลูกสาวฝันอ่ะบอกโตนะ บ่ถือสิแม่นบ่
ขึ้นสวรรค์
563กับ60เท่านั้น
ปาด
พูดไปโยมสารากลางน้ำนะสินวลนี่ ผู้เน้นตัวไหน63เฮ้ตึงเลยเว้ย บ่ถือมันก็บ่เท่านั้นตัว
เนาะ
เออ มีอีกสองตัวหนึ่ง
สองตัวสองคู่หนึ่งเนาะ
เออ
ตีต้นบ่แตก แตกห้าไอ้หยังก็ดอกเก้า
น้ำ มันเมื่อสิออกได้91
มือสิออกนะ
ก็บ่ปล่อยดอกมันผัดมี951เลยบ่ปล่อยปล่อยได้โตได้ขึ้นสวรรค์ขึ้นไป
ครับ
ขึ้นไปขึ้นไป สร้างมางัวควายเป็นหินเบ้าน้ำได้เบิด
โอ
เบ้าเป็น้
เว้าเป็นเบิด
เบิดน้ำก้นอาลาดอาลาดคนได้ก็ได้
หินก็เว้าได้
หินเบ้าได้
ครับผม
เป็ดนกหนูปูปีกสร้างมางัวควายเบ้าได้ เออ
เป็นแน่นงวดนี้บัดนี้
โอ้ยมันก็บ่ทันได้หรอกก็ได้ก็ มันก็ นอนบ่หลับเมื่อคืนก็ได้เสียงดัง
อืม
เออว่ามัน บ่ เออก็เจ้าไปมีผู้ชายไปกับแม่นวลกับผัวนั่นแหละ เออผู้เน้นไปก็เน้นขึ้นสวรรค์แล้ว63นั่นล่ะ
ครับผม
โอ้ยบ่ถือกัน เลยไปเลย ลอตเตอรี่อยู่เดินลงกันนะมันบ่มี563แล้ว063
ครับผม
สองใบ
อืม
4,000มันออก63
ครับผมโอ้
63มัน4,000
ครับผม
ลูกให้หลานใกล้ ว่าสิบ่ไปสมหวังเขียวโพดบัดนี้บ่มันผิดกันบ่กับพระบ้างสิบ่
เออบาดนี้
ใส่ซ่อง บัด50,000กว่าไว้พระ
ครับผม
เป็นให้บ่
ตามผลงานกันนะครับซึ่งปู่ไล่เพิ่นก็ ฝันได้ขึ้นสวรรค์63เอ้ยเข้าเต็มๆเลยพี่น้อง FC เสียดายนะพี่น้องเนาะยามบ่ได้มาตามเข้ากัน
63 60เท่านั้นล่ะ
ครับผม
มันว่าอ้าวคือว่าสิได้แล้วเลข บัตรคืนไปซั่วสิฮอดบ่ฮอดง่ายเด้
ครับ
บัตรลงคือตกลงไม่ล่ะ
ตกปุ๊บลงมาน่ะ
บึ๊บเอ้า ลูกสาวเอาพอคือจะว่าเพิ่นให้เลขเสียงดังมาได้บัดเสียงดังมาบ่มีคนได้บัด บอกบังแล้ว สิให้โยจะให้เลขโทรไปก่อน ได้สิโทรลงไปบอกดอกว่าซั่นเอ้า ตัวไหนล่ะครับเลขโทร63กับ60จะเดินลงรถโทรบอกเลขเลยว่า บอกเลขอีหลีถือแต่เก่าบอกพศบ้างอยู่ แต่เก่าว่าพลาดแล้วพศขึ้นสวรรค์งวดก็ถือกันงวดอยู่หน้า
ครับ
ขึ้นสวรรค์ที่ละ730มันออก430
อืม ครับ
ไปอยู่บ้านเรียกมันฝัน
อ่ะเอาคร่าวๆต้นคลิปกันแล้วสิมาซ้ำอีก ฝันคร่าวๆไปก่อนงวดนี้เพิ่น
ฝัน
จะให้ต่องวดหรือจังใด ค่อยว่ากันเอาไปจักคู่หนึ่งก่อนหรือแก้ความฝันให้ FC ฟังก่อน
มันจังใดแล้วมันเป็นคะนิ่งอยู่
ก็เป็นคะนิ่งอยู่ติ
คะนิ่งอยู่ เอาไปขอคิดกันเนาะ
ครับผม
ขอคิดก็ว่ามันบ่10 14กับ16 8 1 6
ครับเลข3ตัวเนาะ
8 1 6 14เท่านั้นแหละ14เท่านี้แหละไปพิจารณามัน
กับ 16เนาะ
เป็น คล้ายๆเลขนิมิตนะ
อืม โอ้มันคล้ายเลขนิมิต
เป็นนิมิตมันเป็นนิมิตเป็น ง่อย
ก็ยังบ่ทันได้ฝันคักแน่นอน
ท่านได้เป็นโตนี้เป็นนิมิตนี่
มันเป็นนิมิต
อันนี้ละ พิจารณาเบิ่ง มันหันมัน
คักแน่พุ่นเนาะ
ครับ เก่งเขายกให้ คาถา7คำเขาบอก เหาะไปเลย
ครับผม
ทองแล้วส่วนเอาดินขวมหัว3 บาท
อืม
เวิ้งไปเลยน่ะ คาถาขึ้นสวรรค์ท่านเขาเอาบอก
ครับ
โอ้มันที่ละ ซุ่มน้ำขางซุ่มหยังก็เป็นบริวาร
ครับผม
เป็นหินคนเป็นหินก็ถือ หอกถือดาบน้ำก้น ก็เจ้าไป เป็นราคานะ
ครับผม
เขายกให้ผู้นี้เป็นหนึ่ง
อืม
คนย่านมัดเลย
ครับผม
เจ้าผู้ย่าน เขาเห็นคู่บา บักนึงก็ว่ามันเก่ง มึงเก่งว่าไตผ่านนี่มันเลยยอม
ครับผม
ไตไผ่บากงามตามันโอ้ยบ่สู้แล้วบ่ได้ยกไปเป็นอาจารย์เลยว่าซั่น
<laughs>
โอ้ยนั่นเก่งหมดเลย
ครับผม
เอาท่านี้ละปล่อยไปท่านี้ละซะก่อน
ครับผม
14 16นี่ละ
ครับผมอ่ะพี่น้อง FC ครับ
พิจารณา
อ่ะเบิ่งกันไว้นะครับพี่น้อง FC พอไล่เพิ่นกับปล่อย ต่องวดกันนะพี่น้อง FC อ่ะนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายย่ามสิโชคมันบ่ได้มาเป็นจังซี่ตลอดเนาะแอด นะครับ ข้ากำลังไปเฮอกับเลขดังกันอยู่งวดที่ผ่านมา เลขดังติดศูนย์ติด
บ่ใกล้
หยังก็ว่ากันไปบ่ใกล้กันเลยบ่เข้าฮอดเลขวิ่ง อ่ะงวดนี้มาตามเลขฝันหรือเลข
เอก
อันนี้นะครับเลขนิมิตนะครับ816
ในนิมิตโปนี่แหละ
14 16ตัดเลนเท่านี้ครับพี่น้องที่
ท่านี้แหละ
นะครับเอาไว้
อีกใกล้ๆพุ่นละ
ให้ใกล้ๆก่อนหวยออกประมาณมื้อสองมื้อ นะครับถ้าบ่ยากเหนือบากก็แรงแอดจะขึ้นมาเพราะว่าช่วงนี้แอดกำลัง
มากินกัน
ลง ไฮ่ลงหน้าคือทำไรหน้าปังกันก็จะยากเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายอ่ะมื้อนี้จะพยายามนะครับมาตามโค้งสุดท้าย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเตือนแอดเด้อพี่น้อง FC ให้มาตามกัน ปู่ลายกบผีสิงกันนะครับปู่ลายกบผีสิงให้มาแล้วต่องวด816 1416นะครับอ่ะเลขบ่หลายคู่บ่หลายหางเอาไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่ง กันซะก่อนนะพี่น้อง FC ชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแนวทางกันนะครับ